มาเร็ว ขึ้นมาหาแม่เร็ว เขี้ยวกุด มาเร็ว มาเร็วรูปหล่อมา เขี้ยวกุด มาเร็วมาหาแม่เร็ว
성수를 골라고.
เร็วๆครับ
연순이 형 반지.
มา เขี้ยวกุด
그리고 너 신발 마음의 분노로 가득 채우고 산
มาเร็วครับมามามา
아마 그 분노가 지금의 날 살 수 있게 한 힘이었어.
มาเร็ว เขี้ยวกุด
아, 그런데
มาหาแม่เร็ว
용서하기로 마음먹고 나니까
มาเร็ว
모든 게 달라졌어요.
เอามาเร็วมา
내 동생을 위해서 좀 더 열심히 살아야겠다.
เก่งมากมา มา
한서준에게
มา
당신을 용서한다고 말하고 돌아온 날, 아 진짜 정신없이 됐어요.
มา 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 เร็ว
그날 이후
เก่ง
처음으로 푹 잤어요.
อ่ะขึ้นมาดีๆอ่ะน้องหลบก่อนอ่ะ
늦은 나이에 신학 공부를 시작 한 공허 연 신부 는 한서준의 사 형을 면하게 해달라는 탄원서를 제출했습니 다.
เก่ง อ่ะมาต่อ
용서가
มา
그를 살게 했습니다.
เร็ว เขี้ยวกุดคนเก่ง นี่ก็นอนไม่รู้เรื่อง มาเร็วเขี้ยวกุดมา
신부님, 안녕하세요.
หนึ่งสองสาม
어, 정순경.
เก่งมาก
여기 무슨 일이 야?
เอาพี่โปใจเย็นๆอ่าเก
여기 서 보자 다 하고. 아, 네.
่ งกว่าจะขึ้นมาหาแม่ได้
제가 두 분을 어딜 좀 보낼까 말까 고민 중인데 상담을 좀 드리려고요.
คนเก่ง